สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์เพื่อนๆ เงียบค่ะนะคะ เงียบนิดหน่อยแต่ว่ารอสายๆ เราอยู่ทั้งวัน เงียบยังไงเราก็ยังขายได้นะคะเพื่อนๆลูกค้าประจำเรายังทำงานอยู่เนาะ วันนี้เราก็เช้าๆช่วงเช้าๆก็เงียบนิดนึงค่ะ อากาศเย็นด้วยนะคะ ไปขายน้ำกันค่ะ
มาค่ะ วันนี้ป้าจะพามาดูเมนู เนสกาแฟเย็นนะคะเพื่อนๆ เมนูเด็ดเมนูดังนะคะ ในกาแฟเย็นขายดีที่สุดค่ะในจำนวนกาแฟทั้งหมดนะคะ เพราะว่าร้านเราเป็นร้านบ้านๆเนาะ วันนี้เรามาดูสูตรเนสกาแฟนะคะ อันนี้เป็นสูตรปกตินะคะเพื่อนๆ ลูกค้าตอนเช้าค่ะ คนนี้มากินเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เป็นลูกค้าใหม่นะคะ มาทำงานอยู่แถวนี้ เนสกาแฟเมนูปกติเออหวานปกตินะคะ กาแฟสามช้อนชาพูน น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง นมข้นหวาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ ใครจะใส่มากน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ของป้าไม่น่าจะถึงสามสิบหรอกค่ะ เพราะป้าบีบเอาเนาะ เราก็กะกะเอานะคะ ของป้าส่วนใหญ่ใช้เมใช้สูตรกะ <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำก็คือตามที่ป้าบอกนะคะ นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ใครจะใส่เป็นนมจืดก็ได้ของป้าที่ใส่คือป้าใส่นมจืดนะคะ เพื่อนๆลดต้นทุนนมข้นจืดนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะโรยด้วยนมข้นจืดทีหลังเนาะ หรือใครจะใส่เป็นนมข้นจืดอย่างเดียวทีเดียวเลยจบไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ อ่านะคะเนี่ยตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่แก้ว น้ำแข็งเราไม่ต้องใส่เต็มแก้วค่ะ เราก็ เขย่าเขย่าน้ำแข็งให้มันยุบนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำแข็งโรยด้วยนมนะคะ มันจะดูน่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆ หน้าตามันแยกกันดูแล้วแบบดูน่ากินมากเลยนะคะ ลูกค้าเขาเดี๋ยวเขาก็ไปกระกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งให้มันเข้ากันนั่นแหละค่ะ แต่เวลาเราทำไปอย่างเงี้ยหน้าตามาดูน่ากินมันก็ชวนชวนให้กินนะคะ ชวนให้อยากกินอยากทานอยากดื่มนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะเมนูเย็นนะคะ อันนี้คือเนสกาแฟร้อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเมนูร้อนนะคะ ป้าชงใส่แก้วร้อนทีเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องมาเทใส่หลายที กาแฟหนึ่งช้อนชาพูน นมข้นหวาน สิบมิลลิลิตร นะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา อันนี้คือสูตรไม่หวานนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครกินหวานกว่านี้นี่คือสูตรปกติของร้านป้านะคะ กาแฟร้อน ถ้าใครกินหวานกว่านี้หรือเข้มกว่านี้ก็เพิ่มเอาค่ะ ปรับลดเอาตามความเหมาะสมนะคะ แต่ของป้าป้าอ่าลูกค้าป้าป้าใช้สูตรนี้มาตลอดนะคะ เราก็เอาไปลองทำดูนะคะ แล้วก็ชิมเอาก็ได้ค่ะ ว่ามันถูกใจเราไหมถ้าไม่ถูกใจเราเราก็ปรับเอาค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าแต่ละสูตร เอ่อแต่ละพื้นที่เขากินไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่เคยพูดไปนะคะ
เพิ่มนมข้นจืดแล้วก็นมจืดเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพิ่มเข้า
เพิ่มเข้าไปเพราะว่ากาแฟร้อนเนาะ ไม่ต้องไปเน้นนมมากค่ะ เดี๋ยวกาแฟมันจะหายร้อนซะก่อน เพราะนมเรามันไม่ร้อนนะคะ เราไม่ได้เหมือนร้านกาแฟใหญ่ๆที่เขา steam นมได้ ถ้าเขา steam นมได้ steam นมได้มันก็จะอุ่นได้ตลอดเวลานะคะ นมเขาก็อุ่นเทลงไปมันก็จะไม่ทำให้กาแฟเย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ กาแฟร้อนนะคะ ป้าขายอยู่ที่แก้วยี่สิบบาทนะคะ อันนี้คือเมนูชาเย็นนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้วันนี้เราจะพาเมนูพามาดูเมนูพามาดูสูตรโดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคลิปคลิปมันก็จะสั้นนะคะ ชาเย็นใส่ถุงกระดาษนะคะ แก้วนี้คือเพิ่มหวานนะคะเพื่อนๆ ถ้าหวานปกติคือครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แต่แก้วนี้ลูกค้ากินหวานมากหวานจัดน้ำตาลห้าช้อนกว่าๆนะคะเพื่อนๆ นมข้นจืดนมข้นหวานสามสิบมิลลิลิตร ปกติ นมข้นจืดหรือนมจืดนะคะสามสิบมิลลิลิตร เสร็จค่ะเรียบร้อยนะคะ ชาเย็น อันนี้คือโอเลี้ยงยกล้อใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ เห็นป้าใส่ผงโอเลี้ยงแค่สองช้อนเพราะว่ามันมีผงเก่าอยู่ในแก้วนะคะ ที่มันยังมีความเข้มข้นอยู่ป้าก็เติมเพิ่มเข้าไปอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเราทำปกติเลยก็คือใช้ผงกาแฟโบราณสามช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะคะ คนหรือว่าแช่กาแฟทิ้งไว้หรือใครจะกรองกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ สักสองสามรอบ แล้วก็สกัดน้ำกาแฟออกมาแล้วก็น้ำตาลทรายสามช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆสามช้อนโต๊ะครึ่ง แต่ถ้าเป็นสูตรหวานจริงๆเลยของสูตรปกติเลยนะคะ ป้าจะใส่อยู่ที่ห้าช้อนนะคะ ถ้าเป็นสูตรถุงกระดาษ สูตรถุงกระดาษโอเลี้ยงถุงกระดาษโอเลี้ยงยกล้อนะคะเพื่อนๆน้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องพูนค่ะ แต่คนนี้เขากินไม่หวานค่ะ เอาแค่สามช้อนสี่ช้อน เราก็ไปปรับใช้ปรับดูเอานะคะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นเมนูเกี่ยวโกโก้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือป้าขายจริงอยู่หน้าร้านนะคะ เราก็ไปปรับใช้ปรับ ดูเอากับพื้นที่ของเรากับลูกค้าเรานะคะ แต่ละคนกินไม่เหมือนกันเนาะ บางทีจะเห็นป้าตักไม่ได้อย่างที่ว่าที่ป้าบอกสูตรด้วย เพราะว่าแล้วแต่ลูกค้ากินค่ะ เราจำได้ลูกค้าคนไหนกินยังไงนะคะ คลิปนี้ก็เอามาฝากนะคะ เพื่อนๆมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกกันใหม่นะคะ มีสูตรไหนที่เป็นสูตรเด็ดๆของที่ร้านที่เป็นสูตรขายดีของร้านชากาแฟทุกทั่วๆไปนะคะ ป้าจะพยายามเอามาให้แล้วก็จะเน้นๆให้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ